Manchester United might have a counter-attack on the cards.
วันนี้นะครับมีสินค้าใหม่มานำเสนออีกแล้วนะครับ เป็นลำโพงแบบกลางแจ้งนะครับผม รุ่นใหม่ ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ ตัวนี้มีไฟสวยงามนะครับ ควบคุมผ่านแอปพลิเคชันได้ ช่องต่อครับอยู่ด้านหลัง ชื่อรุ่นนะครับ เอส ที สี่สิบ บี สองพันยี่สิบสอง เสียงดีครับไฟสามารถเปลี่ยนสีได้ผ่านแอปครับ รูปแบบของไฟครับ มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ หรือจะชาร์จทิ้งไว้ก็ได้ Sound Tower นะครับ ชื่อเรียก Sound Tower นะครับผมกำลังขับ หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์ ตัวนี้ ดีไซน์สวยงามครับ
Whatever that is, he's got the offside, hasn't he? But gets the shot against the side net and the offside flag is up. Substitution time. We're going to see Sri Lankan international. Sri Lankan international. You're going to say his name? I'll say his first name.
มีสองรุ่นนะครับผม เอส ที สี่สิบ บี และ ที ห้าสิบ บี แล้วก็ เอส ที เก้าสิบ บี ส่วน เก้าสิบ บี ไม่ได้เอาเข้ามาโชว์นะครับ มาโชว์แค่สองรุ่นนี้ สนใจก็ลองฟังมาสอบสนใจก็เข้ามาฟังเสียงกันได้นะครับขนาดแบตก็อยู่ได้นานกว่า
Manchester United haven't had too much defending to do, and they've been very
ขอบคุณที่รับชมนะครับ